หมดเวลาแล้วตีฉาบนะ
มีสัญญาณดัง
ทุจ้า
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่ะ
อะไรครับชื่อ
อ่ะ
อรัญญาใช่ไหมฮะ
คุณชื่อรัญญาเหรอ
จ้ะ
คุณมาเก็บผลไม้
ก็เก็บอะไรนะ
ร้องเพลง
จะร้องไหมล่ะร้อง
คุณครับ
จ้ะ
คุยกันเป็นชั่วโมงอะทีเนี้ยอรัญญาครับได้ข่าวว่ารถคุณจอดไกล ขากลับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมเดินไปเป็นเพื่อนไม่ว่ารถคุณจะจอดอยู่ทางเหนือ
อะไรจ้ะ
ใต้ ผมก็จะไปกับคุณทุกที่โอ้ยปวดฟัน คุณหวานและโรคภัยมาเยี่ยมบ้านปวดฟันนี้ก็คิดอยากแต่งงานขอเปิดให้แต่ก็เปิดลำคาญแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ
โอ้ โอ้ยปวดใจ
ใจอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว
พี่ก็อยากร้องว่าใจเหรอ
เป็นอะไรมากไหมคะ
อืม
อะไร
ตะปบไว้เมื่อกี้นี่ไปไหนซะแล้ว
เฮ้ยไม่มีคุณถามว่าอะไรนะฮะ
เป็นอะไรมากไหม
อ่ะเขาอยากรู้เปิดให้เขาดูสิ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยหัวเข็มขัดเนี่ย
ค่อยเปิดรูปดูเอานะครับ
เอา
บอกคล้ายๆลูกว่าครับ
อ๋อ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราขอจีบบ้างขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ เขาไม่ชอบ
ขอบคุณครับ